สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าพามาอัปเดตดอกไม้งามที่วันนั้นมันยังเป็นดอกตูมอยู่นะคะ วันนั้นยังเป็นดอกตูมอยู่ แต่วันนี้ได้บานสะพรั่งแล้วนะคะ แล้วที่บานก่อนนี้ก็ร่วงโรยไปนะคะ ช่อที่บานก่อนก็ร่วงโรยไป แต่ว่าช่อใหม่ก็กำลังจะออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้ยังตูมอยู่ อันนี้ก็ร่วงไปแล้ว อันนี้กำลังจะบานแต่ยังไม่เต็มที่นะคะ แต่ช่อนี้ก็บานเต็มที่แล้วนะคะ มาอัปเดตความสวยงามของดอกไม้นะคะ มองดูมุมนี้ก็จะเห็นน้ำตกไหลลงมาที่ชั้นหิน มีกุหลาบบ้าง เล็กน้อยนะคะ ที่บานมาได้ นอกนั้นมันก็สู้แมลงไม่ไหวอย่างต้นนี้ อ่า เกิดยอดมาก็เกิดแมลงกัดกิน ป้ายังไม่ได้มาตัดออกนะ ยังไม่ได้มาตัดออกเลยนะคะ สำหรับกิ่งแห้งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูดอกเพชรหึงนะคะ หวัดดี นกน้อย อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ ดอกก็จะเหมือนนกน้อย นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย อันนี้เขาไม่เดียวดายนะคะ มีเป็นฝูงเลยนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ ชื่อของดอกไม้ก็คือ มันเป็นเหมือนรูปนกตัวเล็กๆนะคะ เนี่ย ดอกเขาก็จะมีเหมือนเกสรเป็นรูปนกตัวเล็กๆ อยู่กลาง อ่า อันนี้น่าจะเป็นดอก นี่น่าจะเป็นใบนะ ป้านึกว่าเป็นกลีบดอกไม่ใช่เป็นใบ แต่ดอกก็คือ อันนี้แหละ นก นกน้อยนี่แหละคือดอกนะคะ เยอะนะคะ บินอยู่ สีสันสวยงาม <laughs> แล้วก็มองไปฝั่งฟากข้างโน้นก็จะมีน้ำตกเล็กๆไหลจ๊อกแจ๊กอยู่นะคะ พามาดูบริบทรอบๆน้ำตกนะคะ ที่ป้าสร้างบรรยากาศเอาไว้เหมือนเป็นป่านะคะ เป็นน้ำตกอยู่ท่ามกลางป่า ท่ามกลางดอกไม้ที่สวยงาม ดอกไม้ป่าอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีต้นจันผานะคะ อยู่ข้างๆริมบ่อเหมือนกับอยู่ในป่าด้วย เพราะว่าจันผานี่เป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะ เขาออกมาขาย แล้วก็มาประดับตกแต่งไว้ตามในเมืองในบ้านคนในสถานที่ราชการบ้างตามวัดบ้างอะไรบ้าง บ้านคนก็ปลูกเยอะ แล้วเลยขึ้นไปจากจันผาตรงนั้นก็จะเป็นปาล์มล้างขวดที่มีดอกให้เชยชมตลอดทั้งปีนะคะ ว้าว ก็งามเนาะ ตอนนี้ก็จะมีเพชรหึง กอใหญ่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าเพชรหึงกอนี้ ปีนี้ไม่ได้ออกดอกนะคะ แต่กำลังแทงช่อ แสดงว่ามันกะเจริญเติบโตสวยงาม ไม่ตายนะคะ มาตรงนี้ก็เห็นกุหลาบช่องามนะคะ อุตส่าห์บาก บุกป่าฝ่าดงหญ้าขึ้นมาได้นะคะ มาชูช่องามอยู่สองดอกตรงนี้นะคะ ต้นนี้ สีแดงสดใส ก็ดอกนี้สีชมพูนะคะ สีชมพูอมเหลืองนะคะ สวยงามทีเดียว อุตส่าห์ เอ่อฝ่า ดงหญ้านะคะ เนี่ย ดงหญ้ารกมากเลย ป้าก็ยังไม่มีเวลามาเอาออกเลยนะคะเนี่ย โห ดงดอกกระเจียว กระเจียวหวานนะคะ ก็ สวยงามนะคะ เกิดขึ้นมีดอกด้วย มีดอกมีต้นที่สวยงาม ก็ปลูกเอาไว้ใกล้ๆตรงนี้ จะได้ไม่ไปเก็บ ที่ไกลๆนะคะ มาเก็บแถวๆนี้ก็ได้กิน นี่ก็คือกระเจียวหวานนะคะ แปลงนี้ เหลือเยอะกว่าเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็ มาด้านด้านหน้านะคะ อันนี้เมื่อสักครู่นี้ป้าถ่ายอยู่ด้านหลังของ บ่อน้ำพุ นะคะ บ่อน้ำพุแล้วก็น้ำตก ตอนนี้ป้าพามาดูข้างหน้าบ่อนะคะ ด้านหน้า ก็จะเห็นน้ำไหลลงมาที่ตามชั้นหินมาโดน โขดหินนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ป่า ประดับประดาอยู่ด้วยแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่ สดชื่นวางทุกอย่างลงไว้นะคะ ยามทุกข์ระทม ไม่เคยมีใครเมตตา เฝ้าแต่มองหา ดวงใจฝันใฝ่ทวิน น้ำตารินหยด รดหลั่งความหวังสูญสิ้น ความสุขโบยบิน น้ำตาเป็นเพื่อนปลอบใจ ว้าว แต่อันนี้ไม่ไม่มีน้ำตานะ เพราะว่าบริบทที่ป้าสร้างไว้นี้มันเป็นที่ซับน้ำตานั่นเองนะคะ เสียงน้ำตก เสียงนกร้อง สาวน้อยเล่นน้ำพุเล็กๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดอกไม้ที่สวยงามที่ป้าปลูกเอาไว้รอบๆนี้ โอ้ มันก็คือเป็นสถานที่ที่ซับน้ำตาได้เป็นอย่างดีนะคะ จะร้องไห้จะมีความทุกข์มาจากไหนนะคะ แต่บริบทที่ป้าสร้างเอาไว้ตรงนี้ไว้เป็นที่ซับน้ำตา ไว้เป็นที่สร้างรอยยิ้ม ว้าว ไปดูดอกไม้กันต่อนะคะ อันนี้ป้าพามาอัปเดตดอกเพชรหึงนะคะ ที่ตอนนั้นก็ยังบานไม่สุด ไม่สุดช่อ วันนี้ก็ยังไม่สุดช่อนะ แต่มันก็เยอะขึ้นนะคะ เยอะขึ้น คุณลุงเอาไม้ค้ำยันไว้ มัน มันก็เลยไม่โน้มลงมานะคะ มัน มันยังไม่โน้มลงมา มันยังพอชูช่ออยู่ได้ มันก็เลยเป็นลักษณะที่ ดอก ช่อดอกยังไม่โน้มลงมานะคะ แต่ว่าอีกช่อหนึ่งก็กำลังเริ่มบานขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันมีสองช่อนะคะ บานคุณลุงป้าให้คุณลุงมัดมันมาไว้ใกล้ๆกัน จะได้เป็นช่อใหญ่ จะได้มองดูว่าเหมือนเป็นช่อใหญ่ ช่อเดียวกัน แต่ความจริงแล้ว มันมีสองช่อนะคะ อยู่ตรงนี้ ช่อหนึ่งกำลังเริ่มบานขึ้นไปเรื่อยๆ อีกช่อหนึ่ง ก็จะบานขึ้นไปใกล้จะหมดยอดแล้วนะคะ หมดช่อดอกใกล้จะสุดถึงยอดแล้ว มันก็สวยนะคะเนี่ย เป็นช่อดอกไม้ที่ดอกดก และสวยงามมากทีเดียวนะคะ สำหรับดอกเพชรชะหึง ก็มาอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะ นี้ป้าพามาอัปเดตดู ดอกบัวปทุมมาของป้ากำลังเริ่มบานแล้วนะคะ ก็มีบานบ้างแล้วนะคะ ก็คงจะบานมาเรื่อยๆในฤดูกาลนี้นะคะสำหรับ บัวปทุมมาค่ะ คือดอกกระเจียวเทพสถิตนะคะ ที่บานเยอะๆ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ เมื่อก่อนนี้ป้าก็เอามาไว้เป็นแถวเป็นแนวนี่เต็มหมดเลยนะ พอเขาเราก่อสร้างเราทำนู่นนี่นั่น นี่แหละ ทำยกทางนี่แหละนะคะ มันก็ ไปกลบไปไปเหยียบตายไปโดน สับเสียมนะคะ โดนจอบโดนเสียม มันก็ หายไปเยอะเหมือนกันนะ เมื่อก่อนนี้มันเป็นป่าเป็นแถวเลยนะคะ ที่ป้าปลูกเอาไว้ อย่างเช่นรอบๆต้นไม้ป้าก็ปลูกไว้เป็นรอบต้น แต่มันก็ เหลือนิดหน่อยหลอมแหลมนะคะ ก็ไม่เป็นไร มีรูปเก่าๆที่ป้าเคยถ่ายเอาไว้เยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหมที่เก็บรูปเนาะ นานไปอาจจะไม่เจอ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันเป็นอดีตที่อยู่ในความทรงจำของ พวกเรา ชาวกระท่อมชมจันทร์นี้นะคะ